เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 1993 แพทย์หญิงวันดีได้รับสายหลังจากที่มีคนกระหน่ำโทรไปตลอดทั้งคืน พ่อของเด็กทารกได้แนะนำตัวก่อนที่จะแจ้งอาการทารกน้อยให้คุณหมอฟังด้วยความร้อนรน แพทย์หญิงวันดีได้ถามกลับไปว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน พ่อรีบตอบกลับไปว่าผมโทรจากกำแพงเพชร ตอนนี้อยู่ในป่า ถ้าต้องพาลูกไปรักษาที่กรุงเทพจะรอรถอีก 2 ชั่วโมง และนั่งรถไปอีก 2 ชั่วโมงจากกำแพงเพชรเข้าไปที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อพาลูกขึ้นเครื่องบินที่มีวันละเที่ยวจนจะไปถึงกรุงเทพ แพทย์จึงบอกว่าไม่ต้องเพราะเด็กจะเสียระหว่างทาง หมอจะทำการรักษาผ่านโทรศัพท์ เราจะกระตุ้นให้ลำไส้เริ่มกลับมาทำงานก่อนที่เด็กจะเสียชีวิต รีบทำตามที่หมอบอก จากนั้นได้เริ่มบอกสูตรอาหารผสมวิธีการรักษาเบื้องต้นให้กับพ่อของทารกน้อย พ่อของทารกน้อยได้จดทุกอย่างเก็บกระเป๋าอย่างดีก่อนจะโดดงานและรีบออกจากไซต์งานเพื่อมุ่งหน้าไปที่เมืองพิษณุโลกทันที ปาฏิหาริย์ยามบ่ายเมื่อกลับมาถึงบ้านยังพบว่าทารกน้อยยังไม่สิ้นใจและรีบนำอาหารส่วนผสมของหมอวันดีที่แกะออกมาใส่ปากรักษาทารกน้อยตามโพยที่หมอให้ทันที แม้จะยังไม่เห็นผลในทันตา แต่สภาพยังคงไม่สิ้นใจเหมือนได้ผลดีขึ้น พ่อจดอาการทุกอาการของทารกน้อยไว้เพื่อจะโบกรถข้ามจังหวัดกลับไปไซต์งานและโทรหาหมอ ที่เที่ยวไปเที่ยวมาวันละ2รอบ เพื่อจะรักษาผ่านโทรศัพท์ให้ได้เริ่มต้นทุกวันตอน 7 โมงเช้าก่อนที่หมอจะไปทำงานตลอด 3 เดือน จนเด็กทาน้อยได้ดีวันดีคืนผิวหนังที่เหี่ยวย่นก็กลับมาแต่งตึงและหายเป็นปกติในที่สุด สายสุดท้ายปลายเดือนมกราคม 1994 พ่อรายงานอาการของทารกให้หมอวันดีฟังอย่างเช่นทุกวัน ก่อนเสียงปลายสายจะตอบกลับมาว่ายินดีด้วยนะคะ ลูกคุณหายแล้ว พ่อเด็กก็บอกว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆ และหมอก็ตอบกลับมาว่าให้ดูแลลูกดีๆ แล้วก็ให้ลูกโตขึ้นไปเป็นเด็กดีขอให้โชคดีนะและสายก็ถูกตัดไป แล้วทารกน้อยก็ได้ตามหาผู้มีพระคุณจนเจอนะคะ